สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับมิมคิมินไม้ค่ะทุกคนคะวันนี้มิมก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ส่วนวิดีโอ reaction ในวันนี้นั้นบอกเลยว่าเหินฉี่ใต้ค่ะทุกคนตั้งตารอหนักมากนะคะกับเพลงใหม่ของสาวๆ BonBonGirls 303สาวๆได้ปล่อยเพลงพิเศษครบรอบ One Years Anniversary ของวงค่ะทุกคนเป็นเพลงที่สาวๆไม่เคยร้องในสไตล์นี้มาก่อนนะคะกับสไตล์ Nu Disco ค่ะทุกคนกับเพลงที่มีชื่อว่า不想睡2021หรือว่าไม่อยากนอน 2021 นะคะภาษาอังกฤษเพลงนี้ชื่อว่า Funk Up Dance ค่ะทุกคน คือทาง Official นะปล่อย teaser มาเมื่อวานค่ะวันนี้ปล่อยเพลงเลยนะคือเร็วจริงๆชดเชยกับเดือนที่แล้วที่ขาดหายไปนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังเพลงกันเลยค่ะทุกคนพร้อมแล้ว เริ่ม Don't want to sleep
I think it's party time.
<laughs> เสียงหัวเราะ
Come on, girls.
เนเน่
One, two, three. 平底鞋被解开，
Xilin
换上皮头，穿个 heel Mary Jane，挑一双最爱。音乐不够直白，
โอ
如何
้ อีจิ น
shaking and burning it，让气氛爆开。
โทษฮ่าฮ่าฮ่าคือดีอ่ะ
对面视线太热略有点晒。Give me that, give me that, give me that look, give me that look.
เจ้าเย่ โอ้ย Zhuoxuan
I don't feel it，麻烦你信任爱。Holy back, holy back, holy back now。等我 say hi，享受被夜晚宠坏，让头发来主宰。
เจหลิว ดีมาก
最狩猎的直觉，微笑着 take a bite，设计无语的对白，不见心才算失态，交换手里的底牌。We don't have to be so tight。隔壁那位小有口水，却的猫咪当盯着我眼睛，后排有些撞到我的肩。
โอ้ ยเทคกับไว้เนเน่ อีฝาน เสียง Xilin คือแบบยูนิค เจ้าเย่
Looking thirsty，一个上就好奇我的心里。OK, please me you
เจหลิว แบบเซ็กซี่
just 也最好不动声色 fit in。Heading to me, suddenly bright，比小分更有害。Give me that, give me that, give me that look, give me that look。
โอ้ยฝาน โอ้ยเน่ Give me that look
全心投入，就包袱被淘汰。Give it up, give it up, give it up now. It might come true。接受时间的偏爱，让人去维持等待。压迫跳动的神经，
หลินเน่
干脆turn off the light。空间颜色的留白，不走动才算意外。反复试探更愉快。Too fast to call it night。
แล้วก็มีเสียง background แบบดิสโก้ดิสโก้เสียงคอรัส
不想睡what away。Come join the funk up dance。不想睡 what
โอ้ยเน่
Come join the funk up dance，识破 焦虑的幻觉，
Come join us Funk Up Dance Funk Up Dance โอ้ยเน่
将先前泛滥筛选，拨开糖纸，制造一场盛宴。我挑剔快乐仍不够明显，感受自由多新鲜，放慢匆匆的鼓点，请别打乱我设计的探险。Come on, join the funk up, dance with me。跟上律动的节拍，等你被心跳出卖，放弃暧昧的抵抗，Sing me a lullaby。
โอ ม Sing me a lullaby
装进我口袋，咬一口表示青睐，晃动轻盈的裙摆，Oh girls we own this night。不想睡我的胃。Come join the funk up dance。
Come join us Funk Up Dance อ่า อ๋อไทยสีหัวเหรอ เพลงดีมากทุกคน เพลงแบบล่องลอยไปในอวกาศเลยนะ เป็นสไตล์ดิสโก้ที่คือแบบดีมาก เป็นดิสโก้ยุค 70 80 นะคะทุกคน คือให้ความรู้สึกแบบเป็นเต้นแล้วแบบมีลูกดิสโก้หมุนๆ แสงสาดกระจายในคลับอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยดีมาก มิวคิดว่ามันเป็นการดีมากนะทุกคนที่สาวๆได้ลองสไตล์เพลงใหม่ๆ แล้วทำให้เราได้ experience ได้รับประสบการณ์ การร้องเพลงของสาวๆที่ในหลากหลายสไตล์อะทุกคนได้เห็นมุมมองของสาวๆในหลากหลายสไตล์ แล้วมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะทุกคนดีมาก เพลงนี้คือแบบ Oh my god อยากเห็น MV มาก คือถ้าเพลงนี้มี MV นะมันจะแบบเจ๋เลยมันจะดีมากเลยทุกคน พอคิดภาพ MV แล้วก็อดทริลอดตื่นเต้นอดขนจะลุกไม่ได้นะ เพราะงั้นต้องมารอติดตามกันนะคะว่าจะมี MV หรือว่าจะมีอะไรปล่อยออกมาหรือว่าจะมี stage ของเพลงนี้ไหมนะอยากเห็น stage ของเพลงนี้มากเลย ก็นั่นแหละค่ะสามารถเข้าไปรับฟังเพลงนี้ของสาวๆได้ทาง QQ Music นะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะก็นั่นนะคะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นกับเพลงนี้ยังไงกันบ้าง ชอบเพลงนี้เหมือนกันหรือไม่นะคะ ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ก็นั่นแหละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
刺破焦虑的幻觉，将心情分类筛选，拨开糖纸，制造一场盛宴。我挑剔快乐仍不够明显，感受自由。